ช่วงนี้เรามีค่ายรถยนต์นะครับพูดถึงแบตเตอรี่แบบ solid state มากขึ้นนะครับ
ครับพี่ ครับพี่
อย่างล่าสุดนี่ Xiaomi ก็ออกมาโชว์สิทธิบัตรนะครับเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาแบตเตอรี่แบบ solid state นะครับ
ครับ
ตัวนี้มันจะทำให้วงการรถไฟฟ้า EV เนี่ยเฟื่องฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าปริมาณแบตนะฮะมันจะสามารถทำให้ เก็บประจุไฟฟ้าได้เยอะรถวิ่งได้ไกล
ไกลขึ้น
แล้วก็ชาร์จได้เร็วขึ้นด้วย
เร็ว
ครับผมชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้3ช่องครับช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับมีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวันวันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีตและวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆมีพี่หลามกับพี่เอแล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับมาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆให้คุณได้ติดตามกันแล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลยเรื่องเล่าอวกาศเนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้แล้วได้ดูทุกวันด้วยติดตามทั้ง3ช่องเลยนะครับ Solid State แปลว่าอะไรครับ
Solid ก็ของแข็งแข็ง
Solid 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 แข็งแข็งนิ่งๆ
แข็ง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 
ไม่เคลื่อนไหว
State สถานะของแข็ง
สถานะของแข็งถูกต้องถูกต้องเลยถูกต้อง
ตรงตัว ตรงตัวตรงตัว
ตรงตัวเลยตรงตัวเลยนะฮะก็คือแบตเตอรี่ทั่วๆไปเนี่ยเราจะมีตัวของเหลวที่เป็นอิเล็กโทรไลต์
ครับ อ่ะ
ที่ เป็นสะพานเชื่อมระหว่างขั้วแอโนดกับคาโทด
ครับ ครับ
นะฮะแล้วมันก็จะทำให้ไฟฟ้ามันวิ่งผ่านได้อิเล็กตรอนวิ่งผ่านได้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
นั่นคือแบตเตอรี่แบบดั้งเดิมที่เรามีจะเป็นลิเธียมไอออนลิเธียมอะไรก็มีหมดอ่ะ
อ่ะ แล้วแต่ว่าใช้ธาตุใดเข้าไปมีส่วนร่วม
แมงกานีสฟอสเฟตอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่พอเป็น
ครับ
solid state
ครับ
ไออิเล็กโทรไลต์ที่เคยเป็นของเหลวเนี่ย
ครับ
จะกลายเป็นของแข็ง
อืม
มันคือแก้วหรือมันคือทราย
ซึ่งอันเนี้ยเราเคยจริงๆเราเคยคุยมาเป็นปีแล้วนะฮะว่าเทคโนโลยีเนี้ยหลายๆคนบอกว่ามันถูก
มันคือซิลิก้า ครับ
force ว่ามันถูกข้อจำกัดหลายๆอย่างคือ
ครับ
มันมีคำถามเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายครับหนึ่งในคำถามเหล่านั้นก็บอกว่า
ครับ ครับ
แล้วการที่มันเป็นเจ้าแก้วอ่ะ
มันแข็ง
แก้วของมันเป็นของแข็งที่ไม่ได้แข็งทนอ่ะ
มันจะแตกไหม
คือมันแตกได้มัน crack ได้แล้วในการใช้งานรถยนต์ซึ่งมันเป็นสิ่งของที่เคลื่อนที่ตลอดเวลามีแรงสั่นสะเทือน
ครับ ใช่แล้ว ใช่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะทนไหวหรือพี่
นั่นน่ะสิ
คำถามแล้วก่อนนะก่อนต้องพูดคำถามนี้คือมันถูกทักมาก่อน
ใช่
ว่าเจ้า solid state battery เนี่ยมันจะถูกใช้งานในรถยนต์ได้จริงเหรอในรถใช้งานจริงๆณวันนี้มันโลกมันเปลี่ยนไป
ใช่ ผมเดาว่าทุกวันนี้ที่พูดคนที่พูดถึง
ครับ
solid state เนี่ยน่าจะไม่ใช่ของแข็ง 100% มันเป็นการผสมเป็นลูกผสม
มันก็อาจจะแข็งบ้างนิ่มบ้าง
มีซิลิก้าผสมอยู่ในนั้นแล้วก็มีส่วนอื่นๆผสมอยู่ด้วยซึ่งจะทำให้มันยังคงสถานะเป็นของเหลวแต่มันไม่ได้เหลวเป็นน้ำมันอาจจะเป็นเจล
ก็อาจจะไม่ได้ผมว่ามองว่ามันอาจจะเป็นที่มันยังคงเป็นของแข็งแต่อาจจะไม่ได้แข็งหมดแล้วก็ยังเป็น
ครับ
ใช้เพิ่มความเหนียว
ถูก
ไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ใช่เพื่อสร้างความยืดหยุ่น
แต่คือต้องนี้คำว่าของแข็งในทางเทคโนโลยีอะมันคำพูดพวกนี้ ต้องบอกคุณผู้ชมมันไม่ได้พูดเหมือนทั้งหมด
ครับ
คือคำว่าของแข็งคือมันแข็งกว่าเดิมเขาก็เรียกว่าของแข็งแล้ว
ใช่
<laughs> ผมใช้คำนี้คุณผู้ชมเข้าใจไหมคือบางทีคือมันไม่ได้แบบเหมือนแบบพลิกจากน้ำเป็นหิน
ครับ
แต่มันอาจจะแบบเป็นโคลนมันก็แข็งกว่าเดิมอ่ะมันไม่ได้เหลวอ่ะ
นี่อย่างของ Xiaomi นี่เขาบอกว่าโครงสร้างภายในสิทธิบัตรของ Xiaomi นะครับ
ครับ
เขาบอกว่าไอตัวอิเล็กโทรไลต์แบบแข็งของเขาเนี่ยจะทำจากโพลิเมอร์
ครับ
แล้วก็มีเกลือโลหะด้วย
อื
นะมันเป็นโซเดียม
ม เป็น
metal ชนิดหนึ่ง
เป็นแบตเกลือไปด้วย
มีเกลือผสมด้วยเป็นโซเดียม
อือฮึ
metal ชนิดหนึ่ง
ครับ
นะฮะแล้วอิเล็กโทรไลต์มันก็จะแบบว่าสามารถออกแบบให้มันมีรูปทรงแตกต่างกันเนาะซึ่งมันสามารถแทรกตัวเข้าไปหรือว่าจัดรูปทรงของไปเข้าไปอยู่ตามชั้นอิเล็กโทรดตามแนวความหนาได้นะครับแล้วก็จะทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อย่างของ Xiaomi เนี่ยเขาบอกว่าพอทำเป็น cell to body แล้ว
ครับ
จะสามารถแทรกซึมเข้าไปในพื้นที่ได้ถึง
อื
77.8% คือจากเดิมคุณตีพื้นที่สี่เหลี่ยมใต้พื้นรถขึ้นมาเนี่ยคุณอาจจะใส่แบตเตอรี่ลงไปในเปอร์เซ็นต์ที่ได้น้อยกว่านี้
ม อืม
แต่ตอนนี้มันออกแบบให้รูปทรงมันมีได้หลากหลาย
อืม
มันก็ไปตามสัดส่วนต่างๆ
อืม
ได้ถึง 77.8% ซึ่งใกล้เคียงมากยิ่งขึ้น
ครับ
แล้วความสูงของแบตเตอรี่ที่ต้องการเนี่ยเพียงแค่120 มิล ก็คือ 12 เซน
12 เซน
นะฮะมันก็จะไม่หนามาก
มันครับ
ใช่ไหมฮะแล้วได้ความจุเยอะนะครับเขาบอกว่าแบตเตอรี่ตัวต้นแบบเนี่ยวิ่งได้ไกลเกิน
ครับ ครับ
1,200 กิโลเมตรต่อ
ครับ
1 การชาร์จ
ครับมาตรฐาน CLTC นะ
อันนี้มา CLTC นะครับแล้วก็ชาร์จนะครับชาร์จด้วยไม่ได้บอกกำลังไฟนะแต่บอกว่าชาร์จด้วยความเร็วสูงสุดนะฮะวิ่งได้ถึง800กิโลในการชาร์จแค่10 นาที
ครับ 10 นาทีอืม
ก่อนหน้านี้มีของหัวเว่ย
ครับ
ประกาศออกมา
ครับ
บอกว่าวิ่งได้1,000 โลเลยชาร์จ5นาที
ครับ ครับ
ถ้าชาร์จ5นาทีเนี่ยผมว่าอวสานรถสันดาป
<laughs> 1,000 โลนะพี่
1,000 โลเลย
แล้วไม่ในความเป็นจริงอ่ะ
วิ่งมาถึงปุ๊บเนี่ยชาร์จเนี่ยโอ้โห5นาทีนี่มันคือเติมน้ำมันแล้วอ่ะ
ในความจริง5ทีเนี่ยก็เท่าความเร็วเติมน้ำมันแล้วถ้าบอกตัวเลข1,000 โลผมไม่ต้องชาร์จ1,000
นะ
โลนะผมวิ่ง500 โลก็ได้เดี๋ยวผมชาร์จอีกทีเพราะยังไง500
นั่นน่ะสิ
โลผมก็จอดเข้าห้องน้ำ
เร็วกว่าเติมน้ำมันอีก
พูดตรงๆมันจริงๆอ่ะผมว่า
ถูก
แต่ไม่ทั้งนี้นั้นโอ้โหผู้ชมพอพูดอย่างเงี้ยผมเห็นภาพเลย
คำถามคือ ชาร์จ5นาทีของหัวเว่ยเนี่ยต้องใช้กำลังไฟชาร์จเท่าไหร่
โอ้ยกำลังไฟชาร์จเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่
เมกะวัตต์แล้วไม่ใช่กิโลวัตต์แล้ว
ในมุมของเราชาร์จอย่างเงี้ยเราต้องเข้าสถานีบริการอยู่แล้วฮะ
ครับ
แต่ที่ผมกำลังพูดเนี้ยเปลี่ยนระบบใหม่ได้ไหมคือไม่ใช้แอปนะผมว่า5ทีชาร์จที่บอกว่าหัวเว่ยชาร์จ5ทีใช่ไหม
ทำไมฮะ อืม
เหนือกว่าของ Xiaomi เนี่ย
ครับ
จะเป็น Xiaomi หรือหัวเว่ยก็ตามที5ที10นาทีเนี่ย ไป login แอปอยู่แล้วฝ่าจะกดแอปให้ activate ฝ่าจะปลด login แอปฝ่าจะถอดหัว
เกิน 5 นาที
10นาทีกับ process เนี้ยแล้วไม่ต้องไปทำอย่างอื่นนะพี่
ฮะ
คือฉะนั้นแล้วการชาร์จยังไม่เท่าไอ้10 process ที่ผมบอก10นาทีของ process เนี้ย
ถู ก
เปลี่ยนเป็นทำอะไรแบบไม่ต้องใช้แอปจ่ายตังค์เลยได้ไหมอะไร
อันนี้ทำไมผมพูดถึงไอ้พวกผู้ให้บริการที่เป็นหัวชาร์จต้องไปปรับปรุงแอปของตัวเองให้มันแบบว่าใช้งานได้คล่องตัวกว่านี้
คือแอปก็ทุกคนมีแอปต่างหากกันหมดไม่ใช่แอปกลางแล้วแต่ละแอปก็มีความล่าช้าหรือความเร็วของแต่ละแอปไม่เท่ากัน
ไปดูเทสลา ลงมาจากรถเสียบสายเลยเดี๋ยวมันคุยกันเอง
นั่นแหละที่ผม จะบอกว่าระบบหนึ่งในระบบที่ถือว่าผมต้องบอกว่าเขาเป็น ecosystem ที่ดี
เขาทำได้ดี
คือเทสลาในระบบนี้ระบบชาร์จเนี่ยอันนี้ผมชม
ใช่ถึงแม้ เราจะไม่ค่อยชอบมือเปิดประตูเขาก็ตามแต่ <laughs> แต่ระบบการชาร์จของเขาสุดยอดอันนี้เราต้องยอมรับเขา
ต้องชม คือนอกจากหัวชาร์จเขาจะชาร์จได้เร็วแล้วเนี่ย เทคโนโลยีเขาที่ลงมาแล้วเขาเอาหัวชาร์จเสียบแล้วได้เลยเนี่ย
ถูกใจ ถูกใจถูกใจคนที่ดูอยู่ตอนนี้เอาอีกแล้วพี่หลามมึงเล่นมือเปิดได้ไล่แล้วสนุกมือกูอีกแล้ว
นี่ก็ขยี้นี่ก็ขยี้ผมอุตส่าห์ผ่านไปแล้ว
ผมรู้ว่าคุณเหงาคุณอยากจะพูดถึงผมนะเอาเลยเนี่ยผมเปิดช่องให้แล้ว
ผมอุตส่าห์อ้อมไปไกลๆพี่ก็จะวนมาขยี้เนี่ย
ก็แวะนิดนึงไงก็แวะนิดนึงให้เขาสบายใจกัน
นะกลับมา ของเราครับก็นะครับฝากไว้ว่า
ฮะ
คือในเทคโนโลยีที่ทันสมัยของการชาร์จที่เร็วขึ้นในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันสะท้อนมุมนิดนึงครับว่าปัจจุบันอะรถไฟฟ้ามันพัฒนาขึ้นมาระดับแล้วอย่างบ้านเราผู้ใช้ก็มากขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
อ่า
ศูนย์สถานีศูนย์ชาร์จเนี่ยก็เพิ่มขึ้นทุกวันเราไม่นับบ้านนะเพราะบ้านเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของใครของมันอยู่แล้วเราพูดถึงสถานีกลางที่ชาร์จที่มันเพิ่มขึ้นทุกวันเนี่ยก็เห็นแนวโน้มที่ดีของทิศทางของเขาเรียกการใช้งาน
ครับ ห้าม ผมจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่ง
ครับ
ปัญหาที่ทุกคนคิดว่าบางคนคิดว่าแบต solid state แค่เอาอิเล็กโทรไลต์เป็นของแข็งทำไมพัฒนานานหลายปีทำไมไม่รีบทำออกมา
ครับ
มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่มีใครแก้ไขปัญหาได้
ครับพี่
คือเวลาอิเล็กตรอนมันวิ่งเนี่ยผ่านอิเล็กโทรไลต์เนี่ย
ครับ
ระหว่างแอโนดกับแคโทด
ครับ
มันจะมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นครับพี่เขาเรียกว่าปฏิกิริยาทางเคมี
อะไรครับ อือฮึ
มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าผลึก เงิน ที่เขาเรียกว่าเดนไดรต์
อื
ไอเดนไดรต์เนี่ยมันจะเป็นผลึกเงินที่ถูกสร้างขึ้นมานะมันจะค่อยๆต่อกันออกมาเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นวิ่งทะลุผ่านอิเล็กโทรไลต์มาเนี่ย
ม ครับ
ซึ่งไอตัวเนี้ย แม้กระทั่งแบต solid state จะเป็นของแข็งนะไอ้นี่มันก็แทรกได้
ครับ อือฮึ
แล้วพี่ลองนึกภาพดูระหว่างขั้วแบตสองขั้ว
ครับ
ถ้ามีเส้นโลหะเงินเชื่อมถึงกันเนี่ย
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ช็อตครับ
นั่นนะสิ
แค่นี้ครับ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่แบต solid state ยังแก้ปัญหาเรื่องเดนไดรต์ไม่ได้นะครับ ใครจะเปลี่ยนแปลงวัสดุเป็นแบบไหนจะทำให้มันเป็นรูปทรงเงยไม่แตกไม่แยกไม่ร้าวไม่อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคุณแก้เดนไดรต์ได้ยังผมยังไม่เจอเจ้าไหนที่พูดเรื่องนี้เลยนะ
ครับ อืม
ต้องรอดูนะครับว่า
ต้องรอดูครับเรื่องนี้
สุดท้ายเนี่ย solid state อาจจะออกมาในช่วงนี้แต่ถึงเวลาใช้จริงก็ไม่เห็นมีใครใช้หรือเปล่า
อืม
อาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้
เรื่องนี้ด้วยแล้วก็เรื่องของต้นทุน
ครับต้นทุนไม่เป็นปัญหาพอมันแก้ปัญหาได้หมดแล้วเนี่ยต้นทุนแพงๆเดี๋ยวทำไปสักพัก economy of scale ได้
ครับ
ขายเยอะๆได้มีคนใช้หลายๆเจ้า
ครับ
เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นเอง
อืม
นะฮะอ่ะรอดูต่อไปครับอนาคต
ครับ
solid โอ้โหผมทำพอดชาร์กเรื่อง solid state เป็นพอดชาร์กตอนที่ 2เมื่อกี่ปีที่ผ่านมาก็ไม่รู้จนถึงป่านนี้ยังไม่ได้ใช้เลยครับ
ครับ อืม
คุณผู้ชม